มา กุ้มละบ่ลาเงินผู้ละ500นี่กุ้มไป กุ้มแล้ว <laughs> ได้ฟ้อนสักนี่ก็เอาเนาะลาเนาะ
มาครับมา
ลูกเต่ามามวนมาเสิร์น้ำขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆด้วยลูกเด้อ เมื่อวันที่29พฤศจิกา คณะที่พวกเขาอย่าลืม แม่สิพาไปโกสุม
ครับผม
บอกกันให้เบิดสคนคล่องกองอยู่น้ำเฮาเบิดหมอลองหมอลำอยู่น้ำเฮาเบิดบักไหนลำเป็นเตรียมตัว <laughs> ลบมันตกยาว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 
เจอ
ยาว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 ป้าหมอเราประชุมผ่อนตัว
เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญ
ผ่อนตัวมาจนแต่ผ่อนอ่อนซ้อนแต่บ่มีสายซ้อนคู่ ซ้อนคู่ซ้อนคู่ซ้อนคู่สู้ให้มันผ่อนอยู่มีแฟนให้นอนเอาผ่อนอยู่อย่ากอดกันมันสิล่ม กอดกันทักๆแล้วมันสิล้มว่ากันลงตึงหงายหลังลงเลยเจ็บอยู่ สู้ไผน้อมาผ่อนอยู่นี่แฟนไผน้อมาผ่อนอยู่นี่มาอยู่ยังสาวสุวรรณที่เต็มจากบันดาลอยรถมีเต่าสุวรรณที่ได้เต้นบันดังก่อนเพลงคิดคิดนานนานคิดนานเดินคิดนานนานนานกันคนหัวกันแสนกันเบิดเอวแก่ใจห่างเบิด ใจห่างก็ทั่วเราต่างบ้านเก่าหอยเจอ
อ่า อ่าอ่าอ่าเออ เออ เออ
สายพี่น้องฟังสายโรงพยาบาลบ้านไม่นี่เป็นอย่างมาเพิ่นก็รักษาให้หีน้อยหีใหญ่เพิ่นรักษาให้บ่เลียกแต่ว่าหัวค่อยเสียกเพิ่นบ่มียารักษาพะนะ พะนะว่า
เออเอ้าม้วนม้วน
อย่ามาบอกพ่ออันมูสอยว่าหูเลี้ยงเนี่ยสอยปิดสอยแปดสอยนอแตดเอาไปลามมาลามไปลามมาน้องหีอยู่ถึงเอาเต้ยหมอลำบัดเนี่ย
อาจารย์มิตรครับอาจารย์มิตรทีมงานอาจารย์มิตรครับมาเดิมมาเดิม
พี่ก็จะป่า
อ่ะ
พี่ก็จะไปภรรยาพี่ก็จะทิ้งขอแต่ใด คนที่ สาวคนนี้น้องจง
บูดครับ ผู้สาวผมนั่งหน้าบูดอยู่ครับ นั่งหน้าบูดอยู่บูดครับข้างห้านบูด
ช่วยเถิดที่สุดคนดีมาช่วยเถิดที่สุดคนดี ผู้รักน้องจริง ผู้รักน้องจริง
เฮ้ย
คนใดเลยเส้นสงการรักใจผมใจวัง น้องคงเห็นใจที่รักไม่เป็นไปมันกระจังวารำลุก เดียวหมดผู้เร็วเร็วเจ้าสุขาว่าคนวันเดือเมียนเล่นลองเล่นลอง
ทีมงานอ้วนอัวครับจานอจานอ
จงมามีลำตุย
ครับผม
ว่าเราเวียงเสียงทำนอง หักหอมเสียงซอนสีพันดอดเดือสั
มาครับผมมามามา
เอาเลยเต่าทำนำเเอาเลยเต่าทำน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 ำเฮ้ยยังหัวประสานเหตุการณ์
ไหลพินจานมิตรครับสะออนสะออนไหลสะออนไหล
คนบอกมานี่นะก็คนฟังนี่นานี่นาสัตว์นี่นา นี่นาคนฟังนี่นาผมขอลาไป
อ่า
ผมขอลาไป ผมขอลา
อ่า